เจริญพรยอดกัลยาณมิตรทั่วโลกเนาะกองพลจักรพรรดิหัสวรรค์ทุกท่าน พบกันวันนี้วันเสาร์ก่อน วันอาทิตย์ต้นเดือนก็เดี๋ยว จะได้รีบกันไปพักกันนะพรุ่งนี้จะได้มาเอาบุญกันเต็มที่แต่ก่อนที่จะไปพักกันก็ฟังเรื่องราวดีๆกันสักนิดหนึ่งนะเพื่อที่จะได้เป็น แนวทางในการที่จะมองโลกแล้วก็ทำความเข้าใจกับ ตัวของเราเนี่ยรวมถึงสภาวะของโลกเพื่อให้ได้เกิดสัมมาทิฏฐิหรือว่าความเข้าใจโลกและชีวิตตรงตามจริงอย่างที่เป็นเนี่ยโดยจะพยายามเอาธรรมะวันละหน่อยมาเล่าให้พวกเราฟังจะได้ทำให้ชีวิตของพวกเราง่ายขึ้นนะ วันนี้ก็ เนื่องจากมีข่าวมีคราวแล้วก็มีคนสงสัยก็สอบถามกันในเรื่องของพระที่เป็นเรื่องเป็นราวก็อยู่นะว่ามีความเห็นมีอะไรกันยังไงเนี่ยอยากจะให้มาช่วยวิจารณ์ก็ต้องขอบอกว่า ต้นเหตุของเคสนี้คือ ขอให้แยกประเด็นก่อนนะหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของการทำผิดวินัยสงฆ์ สอง ก็เป็นเรื่องที่ชาวบ้านติเตียนสามเป็นเรื่องที่แชร์กันไปในโซเชียลแล้วเกิดเป็นกระแสกระทบขึ้นมาในวงกว้างแล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันขึ้นมานะก็ต้องขอแยกประเด็นเป็นแบบนี้ก่อน เพราะ เอาประเด็นแรกก่อนแล้วกันนะว่าถ้าพูดถึงในเรื่องของวินัยเนี่ย ก็ต้องบอกว่ามีพระ ที่ทำผิดวินัย แต่ในที่นี้นี่คือบางคนอาจจะคิดว่าเป็น รูปที่ถูกกล่าวหาอยู่แบบนั้นนะถ้าเกิดใครตามข่าวอยู่แต่ว่าในความเป็นจริงไม่ใช่นะความเป็นจริงก็คือผู้ที่เอาเรื่องตรงเนี้ย แชร์ไปในโซเชียลซึ่งก็ต้องถือว่าเป็น พระใหม่นะเพิ่งบวชได้ ไม่นานและอาจจะได้แบบ มีความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับ วินัยเนี่ยอาจจะ ไม่ชัดมากนักหรือว่าไม่เข้าใจมากนักเลยด้วยความหวังดีก็เลยเอาคลิป ไปแชร์อยู่ในโซเชียลแต่ถ้าเกิดว่ามองโดยหลัก ของพระวินัยที่มีมาตามพระไตรปิฎกเนี่ย การที่เอาสมมุติว่าเป็นจริงนะเอาอาบัติชั่วหยาบของ พระเนี่ยหรือว่าไม่เป็นจริงก็ตามแต่ไปบอกให้อนุปสัมบันหรือว่าคนที่ไม่ใช่พระเนี่ยญาติโยมโดยทั่วๆไปฟังเนี่ย พระรูปนั้นก็เป็นอาบัตินะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านไม่ให้ไปพูด แต่บางคนพอฟังแบบนี้เสร็จก็อาจจะเอ๊ะ แล้วแบบนี้ก็แสดงว่าห้ามสิ ห้ามไม่ให้ญาติโยมเนี่ยพอเจอเรื่องราวอะไรไม่สามารถที่จะ วิพากษ์วิจารณ์พระตามพระวินัยได้เลยหรือเปล่า ซึ่งไม่ใช่แบบนั้นนะถ้าเมื่อไหร่รู้ เห็นแล้วก็หรือว่าเกิดความสงสัย ว่าพระเนี่ยจะมีการทำผิดทำพลาดอะไรแบบนี้ก็จะตั้งเรื่องขึ้นมาแล้วก็ให้ตัวแทนของสงฆ์ ซึ่งอยู่ในวัดนั้นๆน่ะ ไป พิจารณากันนี่คือสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ให้กรอบไว้ แล้วทำไมพระองค์ถึงต้องให้ทำอะไรแบบนั้นเนี่ย ก็ต้องบอกว่า องค์กรทาง ศาสนาเนี่ยนะ ถ้าเกิดว่าจะมอง ในยุค ของตอนเนี้ยเขาจะมององค์กรมองบริษัท เขาจะมองว่าในภาพลักษณ์ที่นำเสนอไปต่อสาธารณชนเนี่ยเขาเรียก branding เป็นภาพที่ว่าจะติดตาติดใจของคนว่าแบรนด์ของ สินค้านี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้อันนี้เป็นบริษัทค้าน้ำมันนะอันนี้เป็นธนาคารนะอันนี้เป็นบริษัทเกี่ยวกับ การสื่อสารส่วนของวัดเนี่ย ไม่ได้เป็นบริษัทนะแต่ว่าเป็นองค์กรที่ต้องบอกว่าเป็นองค์กรที่เอาไว้ปลูก ศรัทธาให้กับมหาชนเริ่มต้นจากปลูกศรัทธาให้กับตัวเองก่อนผู้ที่เข้ามาอยู่ ในองค์กรนั้นๆน่ะเป็นพระ เป็นแม่ชีหรือจะเป็นอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยปลูกศรัทธาของตัวเองให้ได้ก่อน จากนั้นก็ไปทำหน้าที่ส่งต่อปลูกศรัทธาให้กับ ชาวบ้านเขานะแบรนด์ของวัดเนี่ยขององค์กรทางพระพุทธศาสนาหรือว่าศาสนาอื่นๆก็เป็นลักษณะคล้ายๆกันก็คือไปสร้าง ศรัทธาแล้วทำไม พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลยให้กรอบในการที่จะพิจารณา เรื่องที่พระทำความผิดนะว่าต้องให้หมู่สงฆ์ซึ่งอยู่ตรงนั้นน่ะ เป็นคนพิจารณาและให้ตัวแทนที่อยู่วัดเดียวกันเป็นคนตั้งเรื่องขึ้นมา เสนอเข้าไป เนื่องจากว่าการที่พระองค์ท่านตีกรอบไว้แบบนั้นนะต้องถือว่ารอบคอบมากนะเพราะว่า พระองค์ก็บอกไว้ศีลเนี่ย ข้อปฏิบัติ ของพระ รู้ได้ด้วยการอยู่ร่วมนะนี่คือสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านบอกไว้ ดังนั้นเนี่ย ผู้ที่อยู่ด้วยกัน จะพอรู้อัธยาศัยของกันและกันในระดับหนึ่ง จากนั้นก็เข้าไปพิจารณาก็ตั้งเป็นคณะขึ้นมาเลยเนี่ยแล้วก็เอาหลักเกณฑ์หลักการมาตั้งแล้วดูว่าผิด แค่ไหน อย่างไรแล้วก็มีเกณฑ์ไว้นะ ซึ่งก็มีตั้งแต่ลงโทษเนี่ยมีตั้งแต่ประหารชีวิต มีตั้งแต่เอาไปติดคุกมีตั้งแต่ ขับออกไปจากหมู่คือมันมีหลายขั้นตอนแล้วแต่ว่า ความผิดมากหรือผิดน้อย แล้วทำไมเกณฑ์มันเยอะแยะมากมายพวกเราฟังอาจจะรู้สึกสงสัยที่เกณฑ์ต้องเยอะแยะมากมายเนื่องจากว่า เราฟังหลวงพี่พูดไปหลายๆวันทุกๆวันมาแล้วเนี่ยจิตมนุษย์เนี่ย มีความซับซ้อนและมีความแบบลึกซึ้งอยู่พอสมควรนะแล้ว องค์กรทางพระพุทธศาสนาเนี่ย ต้องถือว่าสอนในเรื่องของการควบคุมจิต รวมถึงสภาวะของจิตเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าละเอียดมาก มีบอกไว้ ถ้าเรา ฟังอยู่ฟังธรรมเป็นประจำเนี่ยนะเราจะรู้จักพระไตรปิฎก พระไตรปิฎกก็จะมีอยู่3ส่วนเขาเรียกว่าตะกร้า3ใบ ใบแรกเนี่ยเขาเรียกวินัยปิฎก ก็ใส่เรื่องของกฎระเบียบต่างๆเข้าไป การพิจารณาเรื่องราวต่างๆเหล่านั้นก็อยู่ในวินัยปิฎกนี่แหละ มีอยู่ 21,000 นะ เสร็จแล้วก็มีอีกตะกร้าหนึ่ง เขาเรียกว่าสุตตันตปิฎกหรือว่าพระสูตร ก็มีอยู่ตรงนั้นอีก 21,000 ข้อ แล้วก็มีอีกตะกร้าหนึ่ง เรียกว่า อภิธรรมปิฎก อภิธรรมปิฎกนี่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการถกการถามเกี่ยวกับสภาวะของใจเนี่ยเจาะลึกกันเยอะมาก ตรงนี้ ไม่เท่าไหร่นะ 42,000 ข้อที่อยู่ในนี้รวมทั้งหมดเป็น 84,000 ข้อหรือที่เรียกว่าเป็น 84,000 พระธรรมขันธ์นั่นแหละ เรื่องของใจเรื่องของการถกกันในสภาวะของใจเนี่ยครึ่งหนึ่งเลยนะ 40,000 กว่าเนี่ย ดังนั้นก็เป็นตัวบอกไกลๆว่าสภาวะของใจของมนุษย์เนี่ยกิเลสต่างๆที่ส่งผลต่อใจของคนเนี่ย มันส่งผลกันแบบละเอียดเยอะมากเลยแล้วก็พระองค์ท่านเข้าใจตรงนี้ เลยให้เกณฑ์ต้องถือว่ารอบคอบมากแล้วก็ส่วนรายละเอียดไม่ขอเจาะลึกกันนะให้ได้รู้คร่าวๆว่าเป็นแบบนี้ดังนั้นพอมันมีเรื่องราวอะไรขึ้นมาเสร็จแล้วอย่าเพิ่งรีบไปวิจารณ์เพราะว่า เราไม่รู้ว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงแต่ไม่ว่าที่มาที่ไปจะเป็นยังไง ถ้าเมื่อไหร่เข้าไปร่วมวิจารณ์เนี่ย ความเห็นก็เคยบอกไปบ่อยๆนะว่า คนมีความเห็นเป็นของตัวเอง แม้ว่าเราอธิบายได้ดีหรือไม่ดีมากแค่ไหนเนี่ย เขาก็มีความเห็นเป็นของตัวเองอยู่ดังนั้นการที่จะไปพูดคุยถึงเรื่องไหน ต้องเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีทิฏฐิอยู่ในระดับเดียวกัน มีความเห็นไปในทางเดียวกันมีความรู้ไล่เลี่ยกันหรือว่าใกล้เคียง รวมถึงสามารถจะมีผู้รู้ซึ่งให้มาตรฐาน ให้ข้อมูลให้ความรู้ในตรงนั้นได้นะถึงจะวิจารณ์ที่ถูกต้องอย่างในกรณีนี้ที่เป็นข่าวเป็นคราวกันขึ้นมาเนี่ยเรียกว่าพระ คุยกับสีกานู่นนั่นนี่นะก็วิจารณ์กันไป ซึ่งก็การที่เอาเขาเรียกอาบัติชั่วหยาบมาบอกให้กับผู้ที่ไม่ใช่สงฆ์เนี่ยถือว่าเป็นอาบัติอย่างหนึ่งนะดังนั้นก็ ต้องค่อยๆ ใจเย็นๆยิ่งบ้านเราที่ถือว่าเป็น ประเทศที่มีประชากร นับถือพระพุทธศาสนาเป็นจำนวนมากเนี่ยนะแต่น่าเสียดายว่าผู้ที่จะเข้าไปศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจ ภาพรวมของพระไตรปิฎกเนี่ย ไม่ใช่แบบเอาพระไตรปิฎกแค่ ยกเข้ามาเพื่อที่จะตีความเข้าข้างตัวเองเนี่ยเอามาเพื่อที่ใช้ เป็นเรียกว่าใช้เป็นแผนที่แล้วกันในการที่เราจะเดินทางตาม พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปนี่เป็นสิ่งที่ชาวพุทธ พึงกระทำแต่ว่าน่าเสียดายที่เมืองไทยเนี่ยผู้ที่เดินตามเนี่ยนะแผนที่ตรงนี้อาจจะน้อยไปนิดนึงเป็นอยู่ในวงของนักวิชาการบางกลุ่ม แต่เราเองเนี่ย ก็ต้องบอกว่าเรามีบุญนะ ที่มาเจอครูบาอาจารย์ พูดซึ่งสามารถจะสรุป เรื่องในพระไตรปิฎกเนี่ยหลวงพี่ยกมาให้เราฟังบ่อยๆว่าเรื่องในราวในพระไตรปิฎกเนี่ยสอนอย่างนี้ อย่างเมื่อวานเนี่ยไล่มายาวเลยนะฟังแล้วอาจจะงงๆเพราะว่าเป็นภาษาแบบโบราณ แต่ ครูบาอาจารย์ของเราโดยเฉพาะคุณครูไม่ใหญ่กับคุณครูไม่เล็กเนี่ยนะ ท่านเองเนี่ยเรียบเรียงแล้วก็นำคำสอนต่างๆเหล่านั้นโดยเฉพาะหมวดที่จำเป็นเนี่ย กับ การใช้ชีวิตของเรา จะได้ไม่พลาด ไปตกในกับดักของพญามารแล้วก็ไปเผลอทำอกุศลกรรมนะก็จะเป็นกรอบต่างๆเหล่านี้ซึ่งก็ ท่านก็จะมาให้สติให้แง่คิดแล้วก็ให้ความรู้กับเราเป็นปกตินี่คือความมีบุญของพวกเรานะส่วนวันนี้ ก็ยกตัวอย่างไปเมื่อกี้แล้วเนี่ย แล้วเผอิญว่าวันนี้ก็พอดีมีการอุปสมบทหรือว่าการบวช พระ ใหม่เข้ามาอยู่ในพระพุทธศาสนาเฉพาะวันนี้ที่อุโบสถวัดพระธรรมกายเนี่ยนะ โบสถ์พระไตรปิฎกของเราเนี่ยซึ่งมีพระไตรปิฎกรอบเลยนะคือแบบ ทำให้รู้กันไปเลยบอกเขาบอกวัดนี้สอนบิดเบือนเอาพระไตรปิฎกมาแต่งนู่นนั่นนี่ไม่ได้มาแต่งหรอกนะเอาพระไตรปิฎกเนี่ย มาสรุปแล้วก็มาสอนให้ทำกันเนี่ยวัดนี้จะเป็นแบบเนี้ยก็เลยทำพระไตรปิฎกอยู่รอบตัวอุโบสถไว้เลยแล้วก็ให้รู้ว่าเราปฏิบัติ สั่งสอนตามพระไตรปิฎกซึ่งผู้ที่นั่งฟังรายการนี้เป็นประจำก็จะรู้อยู่นะว่าหลวงพี่ก็พยายามจะเอา พระไตรปิฎกมาเล่าให้ฟังวันละหน่อยวันละหน่อยแบบเนี้ย ก็วันนี้มีอยู่15รูป ที่มาบวชขอ เอารูปขึ้นมาให้ดูแล้วกันก็ชื่อนี้ไล่จากซ้ายมาขวานะจะได้ อนุโมทนาบุญกับ อดีตน้องเนนนะคือเมื่อเช้านี้เป็นเนนอยู่แต่ตอนนี้เป็นพระกันไปหมดแล้วก็ไล่มาตั้งแต่ สามเณรณัฐพงศ์กระแจะจันทร์นะฉายาธรรมาติสุโภแปลว่าผู้งามยิ่งโดยธรรม แล้วก็รูปที่สองสามเณรมกราโช ฉายาธรรมทีโป แปลว่าผู้มีธรรมเป็นดังประทีป 3สามเณรสันติภาพตันสิริ ฉายา ธรรมวิมโลแปลว่าผู้ปราศจากมลทิน ด้วยธรรม 4 สามเณรอำนวยรุ่งศรี ธรรมสุวัตโธ แปลว่าผู้เจริญแล้วด้วยดีทางธรรม 5 สามเณรศรีนานี ฉายาธรรมคทุโร แปลว่าผู้มีธุระ เป็นเลิศทางธรรม 6 สามเณรไพรรัตน์เกสรกระจายฉายาธรรมาภิวัฒโน แปลว่าผู้เจริญอย่างยิ่งในธรรม 7 สามเณรบวรรัตน์ลิขิตวิบูลย์ ฉายาธรรมวิจาโรแปลว่าผู้ตรองธรรม แล้วก็สามเณรสุภมิตรเจตนาจรัสแสงฉายา ธรรม สัมพัตโต แปลว่าผู้มีธรรมเป็นเพื่อนคบ 9 สามเณรวินดาประ ฉายาธรรม นิสโกแปลว่าผู้เจริญด้วยธรรม 10 สามเณรสุเพชรประดับขุนเขาฉายาธรรมโคสโกแปลว่า ผู้ประกาศธรรมโคสโกก็โหสกเนี่ยนะ11 สามเณรพงศกร เตยดอน ฉายาธรรมโสธโน ผู้สะอาดหมดจด ด้วยธรรม 12 สามเณรองอาจวราพรชน ฉายาธรรมาพิชโวแปลว่าผู้มีชาวปัญญาว่องไว ในธรรม รูปที่ 13นะสามเณรโชคตระการสิงห์คำ ฉายาธรรมโชติกาโรแปลว่าผู้ทำแสงสว่างในธรรม 14 สามเณรพิชิตพงษ์ธนเจริญพิชิต ฉายาธรรมินโทแปลว่าผู้เป็นใหญ่ในธรรม แล้วก็รูปสุดท้ายสามเณรสิทธิศักดิ์คำพิละ หรือว่า ฉายาที่เพิ่งได้วันนี้นะธรรมาพิเศษโถแปลว่าผู้ประเสริฐยิ่ง ในธรรม นี่ก็เป็นรายนามของพระภิกษุใหม่ ที่เพิ่งบวชในวันนี้แล้วก็ เรื่องราวที่ ถามว่าเกี่ยวอะไรกับที่เกริ่นไปเมื่อกี้นะก็ต้องบอกว่ากรอบ ของพระ พอเข้ามาบวช ศึกษาพระธรรมวินัยแล้วเนี่ยมีการ ตอนที่จะเข้าไปขอบวชเนี่ยนะ มีการให้ อนุศาสตร์ก่อนก็คือเป็นคำสอนที่ พระต้องรู้เลยเนี่ยในเบื้องต้นก่อนพอเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยต้องบอกเรื่องพวกนี้ก่อนเพราะว่าต้องถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากก็มี อะไรบ้างมีนิสัย สิ่งที่ต้องทำแล้วก็อกรณียกิจ สิ่งที่อย่าทำนะ ก็จะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้ขอมาอ่านให้พวกเราได้รับทราบแล้วก็จะได้เรียนรู้กันไปว่า อย่างเช่นที่เกริ่นกันไว้นั่นแหละว่า ถ้าชาวพุทธเนี่ยศึกษาธรรมะมาดีแล้วก็ระมัดระวังดีในการที่ว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นพระเนี่ยนะ การที่จะไปทำผิดพลั้งพลาดเนี่ยมีเรื่องไหนบ้างที่สำคัญเนี่ย วันบวชวันแรก อุปัชฌาย์แล้วก็ พระอนุสาวนาจารย์ก็จะให้ อนุศาสตร์เนี่ยสอนก่อนในเบื้องต้นแล้วก็ให้ได้รู้ก่อนว่าต้องทำอะไรแล้วก็ห้าม ทำอะไรเพื่อที่จะให้อยู่ในเพศภาวะเนี้ย การเป็นพระภิกษุเนี่ยอย่างบริสุทธิ์แล้วก็บริบูรณ์นะ ก็เริ่มต้นจาก เครื่องอาศัยหรือว่าสิ่งที่ต้องทำก่อนเขาเรียกว่านิสัย มีอยู่4ข้อนะนิสัยที่พระต้องทำเนี่ย1ก็คือเที่ยวบิณฑบาต ใช้ชีวิต พึ่งกับชาวบ้านแล้วก็ในขณะเดียวกันก็ จะได้ระลึกนึกถึงตัวไปว่าเราพึ่งชาวบ้านในขณะเดียวกันก็สามารถจะไปทำให้ชาวบ้านเขาได้พึ่งด้วยเหมือนกันในขณะเดียวกัน 2 นุ่งห่มผ้าบังสุกุลเนี่ยนะก็คือที่จีวรที่ห่มอยู่นี่แหละ เพื่อที่จะใช้ เป็นอุปกรณ์ในการพิจารณาตัวเอง สามารถจะ เช็คได้เลยนะสุขภาพดีไม่ดีก็จีวรเนี่ยบอกได้เลย 3 อยู่โคนไม้นะก็คือพยายามอยู่สันโดษ หมั่นปฏิบัติธรรมรักษาใจให้ตัวของตัวเองให้ดีให้รู้จักพอนั่นเอง แล้วก็4ฉันยาดองด้วยน้ำมูดเน่าก็คือเป็น น้ำดองปัสสาวะของตัวเองนะอันนี้พูดถึงในสมัยโบราณก็คือให้ดูแลตัวเองให้ดี นี่คือสิ่งที่พระ ต้องทำที่เรียกว่านิสัย4เสร็จแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นอกรณียกิจ4ก็คือสิ่งที่พระ ห้ามทำ ก็เอามาจากไหนเอ่ยเอามาจากวินัยนั่นแหละในส่วนที่เรียกว่าปาราชิก ปาราชิกนี่แปลว่าผู้แพ้นะคือทำของผู้นี้ไปแล้วแพ้ หมดสภาพไม่ได้เป็นพระอีกต่อไปนี่คือที่ห้ามทำมีอะไรบ้างเอ่ยพอเข้าไปบวชเสร็จปุ๊บ ก็จะบอกเลยอกรณี4นิยมเรียกว่าอกรณียกิจ4หรือข้อที่ไม่ควรทำหมายถึงกิจที่บรรพชิตทำไม่ได้4อย่างนะ1เสพเมถุนหรือว่าเสพกาม เพราะว่าเรามาอยู่ในเพศภาวะนี้แล้วเราเสพกามไม่ได้ 2ลักของชาวบ้านไปขโมยของชาวบ้านเพราะ ความเลี้ยงชีวิตเนี่ยเนื่องด้วยผู้อื่นและยิ่งไปขโมยของเขาเนี่ยนี่ถือว่าแบบเนรคุณมากนะใช้ไม่ได้ 3ฆ่าสัตว์ ที่ให้ขาดจากความเป็นพระภิกษุหมายเอาตรงที่ฆ่ามนุษย์เป็นหลักนะ มีการ ไปสนับสนุนไปเชียร์ไปอะไรแบบนี้ไม่ได้เลยนะนี่คือข้อที่3แล้วก็สุดท้าย พูดอวด คุณวิเศษที่ไม่มีในตนนี่ก็เป็นสิ่งที่ พระ ห้ามทำ แล้วในช่วง5พรรษาแรกเนี่ย ต้องพิจารณาตัวเองมากขึ้นแล้วก็ต้องมีอาจารย์ อยู่คอยดูแล แล้วสิ่งที่จะต้องมาเรียกว่าทบทวนก็คือ เขาเรียก องค์แห่งพระภิกษุใหม่นะก็จะได้เอามาให้พวกเราได้ทราบกันเหมือนกันว่า พระที่เพิ่งบวชใหม่เนี่ย จะต้องมีคุณลักษณะ อะไรกันยังไงซึ่งต้องทำนะหามาเพิ่ม ให้ตัวเองนี่มีคุณลักษณะต่างๆเหล่านี้ องค์แห่งพระภิกษุใหม่นี่มีอยู่5ข้อ ข้อแรกเนี่ย คือ ปาติโมกขสังวรแปลว่าสำรวมในพระปาติโมกข์เนี่ยที่หลวงพี่บอกไปเมื่อกี้ว่าต้องพิจารณาพระใหม่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ศึกษาเนี่ย วินัยมันเยอะ 20,000 กว่าเนี่ยบางทีเรารู้ได้ไม่ทั่วถึงหรอกถ้าไม่ได้เจออาจารย์ที่มาสั่งสอนดีๆเนี่ยดังนั้นพระใหม่เนี่ยอย่างเช่นเคสที่เกิดขึ้นเนี่ย ที่ทางใต้นะก็เพราะตรงนี้แหละว่า พระใหม่ไม่ได้ศึกษาตรงนี้นี่ก็เป็นข้ออันตรายอย่างหนึ่ง 2 อินทรีย์สังวรคือสำรวมอินทรีย์ทั้ง6เนี่ยตาหูจมูกลิ้นกาย ต้องควบคุมให้ดี เพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้จะเข้ามากวนใจ ใจด้วยนะที่ว่าแบบจะทำให้เรากวน ต้องระมัดระวังไม่งั้นก็อาจจะพลาดเป็นตามข้อหาที่เขากล่าวหาไว้แบบนั้นก็ได้เห็นไหม กรอบที่พระพุทธองค์ให้ไว้เนี่ยค่อนข้างที่จะรอบคอบมากนะแล้วก็3ภัสสปริยันตะ พูดคุยให้มีขอบเขต ไม่เอิกเกริกเฮฮานะ ในเคสของภาคใต้นี่ก็มีอยู่ตรงนี้อยู่เยอะพอสมควรเหมือนกันก็เปรียบเทียบก็ว่ากันไปนะไม่ขอวิจารณ์ 4 กายวูปกาสะให้อยู่ในเสนาสนะ อันสงัด จะได้บำเพ็ญเพียรได้อย่างเต็มที่อันนี้พวกเราก็ทำตามได้เหมือนกันนะ สังวรในศีลของเรา ควบคุมตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราให้ดี ก็พูดคุยมีขอบเขตนะใจจะได้ไม่เตลิดมากนัก แล้วก็อยู่ในเสนาสนะอันสงัดอยู่ในที่เงียบๆเนี่ยหาเวลามานั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนาแล้วสุดท้ายนี่แหละมานั่งฟังหลวงพี่พูดอยู่ตรงนี้เพื่อที่จะได้เกิดสัมมาทัศนะตั้งตนไว้ในความเห็นชอบ มาเรียนรู้จะได้รู้ว่าควรที่จะวางตัวอย่างไร เราเป็นชาวพุทธควรจะปฏิบัติตัวแบบไหนต้องไม่วิพากษ์ไม่วิจารณ์ถ้าเราไม่รู้จริงแบบนี้แล้วสมมุติมีความเป็นห่วงหรือ อยากจะแก้ไขในเรื่องไหนก็สามารถทำได้โดยสามารถจะเข้าไปที่วัดนั้นๆแล้วก็ไปแจ้ง ความประสงค์ความจำนงที่เรารู้สึกว่า เราเห็นและไม่ค่อยจะถูกต้องมากนักกับ ผู้ที่เป็นถ้าในตอนนี้ก็เป็นกรรมการของวัดนะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสรองเจ้าอาวาสหรือแม้แต่ตัวเจ้าอาวาสเองเนี่ยเราสามารถจะไปพูดคุยได้แบบนี้ต้องไปโดยตรงนะไปด้วยตัวของตัวเราเองแล้วก็ไปพูดคุยกันให้ชัดเจนจะได้ช่วยกัน ให้พระพุทธศาสนาเนี่ย มีความมั่นคง กันต่อไปสิ่งที่หลวงพี่พูดไปทั้งหมดเนี่ยก็ต้องบอกว่าในรั้วของวัดพระธรรมกาย พยายามจะรักษากรอบตรงนี้เอาไว้นะเรามีกรรมการโอ้หลายชั้นมาก แม้แต่ พระที่บวชเข้ามาใหม่เหมือนกัน เราก็จะให้เขาอยู่ด้วยกัน ช่วยกันเช็คซึ่งกันและกันแล้วก็อยู่รวมกันไปตลอดนะถึงตอนนี้ก็อยู่กันเป็นหมู่ ไม่มีการแยกกุฏิกันอยู่ ให้ช่วยกันดูคนนี้อยู่แบบนี้ คนนี้เป็นแบบนั้นคนนี้มีนิสัยแบบนี้คนนี้ชอบแบบนั้นแล้วถ้าถึงเวลามาเกิดมีอะไรที่ดูแล้ว ไม่งาม ก็จะอาศัยช่วงในช่วงระหว่างเข้าพรรษาเนี่ย ในวันออกพรรษาที่เรียกว่าวันมหาปวารณาเนี่ยนะ ให้โอกาสว่าถ้าเกิดเห็นว่า ภิกษุรูปไหนที่ทำตัว ไม่เหมาะไม่สมน่าจะต้องมาปรับอะไรกันแบบเนี้ยก็อาศัยวันนั้นวันออกพรรษาว่า มาบอกมากล่าวจะได้มีความรู้ความเข้าใจ แต่โดยส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าอย่างในวัดเนี่ย ถ้าอยู่กับเพื่อนอยู่กับอะไรอย่างเงี้ยเขาก็สหธรรมิกจะบอกเลยนะบางทีไม่ต้องมารอออกพรรษาหรอก ด้วยความปรารถนาดีเราอาศัยอยู่ด้วยกันก็พูดคุยกันทุกวันเราก็จะรู้ว่าเราควรปรับแบบไหนเราควรจะทำยังไงบ้างแล้วเกิดเจอใครที่ ปรารภความเพียรอย่างยิ่งยวดเนี่ยนะอ่านหนังสือศึกษาธรรมนั่งสมาธิเป็นปกติเนี่ย ก็ยังสามารถที่จะส่งคุณธรรมต่างๆเหล่านั้นน่ะ ไปให้ผู้ที่อยู่ด้วยกัน ได้ด้วยนี่ก็เป็นระบบที่ วัดพระธรรมกายได้วางเอาไว้นะเพื่อความอยู่ผาสุกแห่งหมู่สงฆ์และจะได้มีพระแท้ขึ้นมาเป็นกลุ่ม เป็นหมู่คณะใหญ่ๆอย่างน้อยวันนี้มีเข้ามาแล้ว15 รูป บางวัดเนี่ยเป็นวัดใหญ่ๆเลยอยู่ในกรุงเทพเนี่ยบางทีทั้งปีเลยไม่มีใครเข้ามาบวชเลยนะ ก็น่าเสียดายโอกาสที่จะได้ หาศาสนาทายาทเข้ามาอยู่ต่อในระยะเวลานานๆเนี่ย พระ บวชระยะสั้นมีเยอะนะแต่บวชกันในระยะยาวเนี่ย หายากอยู่พอสมควรแล้วยิ่ง ไม่มีหมู่คณะที่ต้องบอกว่ามีกฎระเบียบที่ค่อนข้างเข้มแข็ง แม้วินัยนี่จะรอบคอบมากนะแต่หมู่คณะนี่มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะช่วยประคับประคองกันไปให้ได้ตลอดทาง รวมถึงพวกเราด้วยเนี่ย ก็ต้องบอกว่าขอบคุณที่มาเป็นหมู่คณะให้กับหลวงพี่นะเพราะว่าการที่มานั่งฟังหลวงพี่พูดอยู่ทุกๆเย็นอย่างเงี้ยถือว่ามีส่วนที่ช่วยประคับประคองให้พระรูปนี้ที่นั่งพูดอยู่เนี่ยอยู่ในเพศภาวะนี้ได้อย่างมีความสุขเนี่ยเพราะมีความปลื้มในทุกๆวันเลยได้เห็น พวกเรามานั่งเป็นเพื่อนอย่างนี้นะจำนวนเยอะๆมากแบบเนี้ย มันชื่นใจว่าเราเองเนี่ย การบวชของเราที่ว่าผ่านไปแต่ละวันเนี่ยนะ รู้สึกว่าชีวิตมีคุณค่าในเพศภาวะนี้เลยมีกำลังใจที่จะอยู่ต่อไปได้ก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็อนุโมทนากับพวกเราด้วยเนาะที่ช่วยให้พระภิกษุรูปเนี่ยอยู่ได้ในเพศภาวะนี้ได้อย่างมีความสุขนะก็ประคับประคองกันไปแบบเนี้ย บางทีไม่ได้อยู่ด้วยกันอย่างที่ในวัดเนี่ย เราอยู่กันที่บ้าน แต่ว่าเทคโนโลยีซูมเนี่ยก็สามารถจะทำให้เราเนี่ยเห็นหน้าเห็นตากันแล้วก็มาอยู่กันโอ้โหมีจำนวนที่มานั่งฟังหลวงพี่พูดอยู่นี่เยอะเลย ตรงนี้มันเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันแล้วนะสำคัญมากเห็นคนทำความดีแล้วก็มาสนับสนุนกันให้ได้แบบอยู่ในเส้นทางแบบนี้ทำให้เราอยากจะดียิ่งๆขึ้นไปอันนี้พูดถึงในตัวหลวงพี่นะ แล้วก็จะพยายามหาเรื่องราวต่างๆมาเล่าให้พวกเราฟัง จะได้รู้แล้วก็เห็นเหตุการณ์ต่างๆทางโลกทางอะไรเงี้ย จะได้ระมัดระวังถูก จะได้ปฏิบัติตัวถูก จะได้ไม่พลาดพลั้งไปทำกรรมที่ไม่ดีแล้วก็มีเศษกรรมติดมาไม่อยากจะให้เป็นแบบนั้นอยากจะให้อยู่ในเพศภาวะเนี้ยไม่ว่าเพศภาวะไหนไม่ว่าจะเป็นฆราวาส ไม่ว่าจะเป็นพระไม่ว่าจะเป็นเพศภาวะไหน รักษา ศีลของเราเนี่ยให้ดี รักษาใจของเราให้บริสุทธิ์เป็นประจำแล้วก็ให้มีความปลื้มอยู่เป็นปกติเนี่ยนะตรงนี้จะสามารถทำให้เราปลื้มแล้วก็อยู่ในโลกใบนี้ ไปได้อย่างมีความสุขรวมถึงมีความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปในทุกๆเส้นทางนะแล้วก็ให้เรานึกตรงนี้ไว้บ่อยๆแล้วหมั่นพิจารณาแล้วสมมุติว่าไม่มีเวลาจะอ่านพระไตรปิฎกไม่เป็นไรนะ 2 ทุ่มมาฟังหลวงพี่ตรงเนี้ยก็พยายามจะเอามาเล่าให้ฟังวันละหน่อยวันละหน่อยวันละหน่อยไม่ต้องเยอะเพื่อชีวิตของเราจะได้ง่ายขึ้นถ้าใครไม่มีเวลาส่วนใหญ่ก็เข้าใจนะว่าเราต้องทำมาหาเลี้ยงชีพอยู่ก็ขออาศัยตรงเนี้ย เป็นเพื่อนคนหนึ่งซึ่งเอาเรื่องราวต่างๆมาเล่าให้พวกเราฟังแล้วก็ ขอแชร์ประสบการณ์ชีวิตส่วนหนึ่งรวมถึงธรรมะที่ได้อ่านมาให้กับพวกเรา ได้ฟังนี่ก็คือความตั้งใจที่อยากจะทำให้ยิ่งๆขึ้นไปนะพรุ่งนี้ วันอาทิตย์ต้นเดือนเราก็เตรียมตัวกันมาเอาบุญตั้งแต่เช้าแล้วกันนะคืนนี้ก็ขอบคุณที่นั่งฟังมาจนถึงตรงนี้สมควรแก่เวลา การที่เราได้เป็นผู้สนับสนุนงานพระพุทธศาสนาเนี่ย รวมถึงที่มีพระภิกษุมาบวชใหม่เนี่ยพวกเราทุกคนมีส่วนร่วมในบุญตรงนั้นทั้งสิ้นนะมันนึกถึงตรงนี้เอาไว้เมื่อกี้เอามาเล่าให้ฟังให้เราได้ปลื้มๆจะได้นึกถึงบุญของตัวเองที่ได้มาสร้างวัดวัดนี้ที่ชื่อว่าวัดพระธรรมกาย เรามีส่วนสร้างทั้งสถานที่ สร้างทั้งบุคลากร บุญไม่น้อยนะนึกถึงบ่อยๆแล้วกันนะเนาะ ความดีชนะทุกสิ่ง ความจริงชนะทุกอย่างตั้งใจรับพรกันนะ ด้วยบุญกุศล ที่เราได้มีส่วนสนับสนุนให้มีการอุปสมบทพระใหม่ ผู้ซึ่งตั้งใจจะมาเป็นพระแท้ เป็นทายาทแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ซึ่ง ตั้งใจจะศึกษาพระธรรมวินัย แล้วก็นำสิ่งที่ตัวเองได้ฝึกฝนอบรมดีแล้วศึกษาไว้ดีแล้วเอามาแบ่งปันให้กับชาวโลก เขาได้รู้ เส้นทางที่จะเข้าไปสู่ความสุขอย่างแท้จริงที่อยู่ภายในตัวของพวกเราทุกๆคน ก็ขอให้บุญที่พวกเราได้ทำไว้ในเหตุนี้ จงส่งผลให้พวกเราทุกคนมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญ มีอายุไขที่ยืนยาวในฐานะที่ได้ต่ออายุของพระพุทธศาสนา จะได้สร้างบารมีต่อไปกันนานๆด้วยใจที่หวังดีปรารถนาดีต่อชาวโลก ก็ขอให้ได้เป็นที่รัก ของมนุษย์และเทวาทั้งหลาย ไปที่ไหนก็ขอให้เป็นที่ต้อนรับเชื้อเชิญ ของมหาชน แล้วด้วยมหาทานบารมีที่สั่งสมกันเป็นประจำมาตลอดทั้งปี ก็ให้มีสายสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง เอามาให้เราสร้างบุญได้โดยง่ายไปทุกภพทุกชาติ ด้วยความกตัญญูกตเวทีต่อครูบาอาจารย์ ขอให้เป็นผู้ที่ฉลาดทั้งทางโลก แล้วก็ทางธรรม เมื่อไหร่ที่ประพฤติปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงพระธรรมกายภายในโดยเร็วพลัน ตามติดตามเป็นทหารกล้าแนวหน้า ของมหาปูชนียาจารย์หลวงพ่อหลวงปู่คุณยาย ท่านไปได้ทุกภพทุกชาติไม่หลุดจากวงบุญ ไปตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม จงทุกท่านทุกประการเทอญ ตั้งใจทบทวนบุญกันเนาะแล้วก็น้อมถวายบุญนั้นแก่มหาปูชนียาจารย์ น้อมถวายแก่หลวงพ่อธรรมชโย ทบทวนบุญของเราให้ดีใจปลื้มๆใจสบายๆก็ แผ่เมตตาแผ่ความปรารถนาดีนั้นไปถึงสรรพสัตว์ ทั้งหลายที่อยู่ในโลกใบนี้ให้เขาได้มีความสุขมากๆคืนนี้ก็ขอให้หลับในอู่ทะเลบุญพรุ่งนี้เช้าตื่นมาตอนเช้าในอู่ทะเลบุญให้สุขสดชื่นมาเอาบุญกันพรุ่งนี้ก็ขอให้มีดวงธรรมมีองค์พระองค์ใหญ่ๆกันทุกๆคนกันเลยเนาะ มาบูชาข้าวพระกันนะสำหรับคืนนี้ ขอเจริญพร